สวัสดีครับ ผมชื่อสุรพรสาดเนตรนะครับ ชื่อเล่นชื่อไมค์ เป็นนักศึกษาดุสิตธานีช่อที่ 8 นะครับ ครับ ก็จริงๆแล้วตั้งแต่จบการศึกษามาเนี่ย ผมเนี่ยตั้งใจอยากจะทำงานก่อนนะครับ ยังไม่รีบเป็นเจ้าของกิจการตัวเองนะครับ เพื่อการที่เราไปทำงานเนี่ยเราก็หาประสบการณ์ด้วยหา connection ด้วยนะครับ รู้จักคนนั้นคนนี้ รู้จักวิธีการทำงานเป็นระบบอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลยไปทำงานก่อน ก็ทำงานอยู่ในองค์กร food มาหลายที่นะครับ ทั้ง Tesco Lotus Makro แล้วก็อยู่ในเครือของบุญรอดเบเวอรี่ที่เป็นส่วนธุรกิจอาหารนะครับ เสร็จแล้วก็ วันหนึ่งเรารู้แล้วว่าพอ เราเนี่ยเริ่มที่จะอยากทำอะไรของตัวเองแล้วเนี่ยก็เลยมาเปิดร้านของตัวเอง ก็เลยเริ่มที่จะทำสิ่งที่ถนัดก่อนก็คือพวกขนมแล้วก็เป็นสไตล์อาหารยุโรปนะครับ location ตอนนี้อยู่แถวพระราม 9 ซอย51 นะครับ ชื่อร้าน My Chef Cafe ก็เป็นชื่อตัวเองเลย ที่ใช้ชื่อว่าคาเฟ่เพราะว่าอยากจะให้มันดูสบายๆ ไม่มาแล้วก็พักผ่อนไม่ต้องแบบมีระเบียบอะไรมากมาดูแลการเป็นอาหารสไตล์ homey เครื่องดื่ม ที่ผมเลือกมาแล้วก็ค่อนข้างจะรสชาติที่ดี ขนมทำเองทุกอย่างครับ อาหารก็เป็นอาหารสไตล์ที่ทานง่ายกินสไตล์คาเฟ่จะกินเป็นของกินเล่นก็ได้ จะกินเป็นจานหลักก็ได้นะครับ เพื่อนๆมาพี่น้องมาครอบครัวมาคู่รักมาก็ได้นะครับ ก็อาหารที่ร้าน My Chef Cafe นะครับถ้าเป็นตัวอาหารเนี่ยอย่างที่เราคุยกันไปตอนแรกเนาะว่าอยากให้เป็นอาหารที่ทานง่ายๆนะครับ อาหารจานเดียวที่ผมเลือกมาแล้วเนี่ยจะเป็นตัวชื่อสปาเกตตี้พริกแห้งเบคอนไส้กรอกนะครับ ก็เอาเบคอนไส้กรอกมาทำให้ผ่านความร้อนให้สุกนะครับ มาผัดกับเส้นสปาเกตตี้ระดับ al dente แล้วก็ผัดแบบสไตล์ ไทยๆนิดนึงจะได้มีรสเผ็ดๆอะไรอย่างเงี้ยพอเผ็ดเสร็จปุ๊บก็สั่งขนมกินนะครับ เพราะว่าขนมร้านเราอร่อยมากนะครับ ขนมที่นี่ก็ใช้เนยแท้นมแท้นะครับ ก็เลือกแองเคอร์มาใช้นะครับ เพราะว่าไม่มีไขมันทรานด้วยนะครับสตรอเบอรี่สดลูกใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เครื่องดื่มก็เป็นกาแฟเมล็ดไทยนะครับ แต่ว่าคั่วสดๆนะครับ ผ่าน เรียกว่าไงดีกว่าเป็นเม็ดจากภาคเหนือ แล้วก็มาคั่วใหม่ๆ สามารถแจ้งคนที่ทำกาแฟให้ผมเนี่ยก็เป็นบาริสต้าอันดับต้นๆของเมืองไทยเหมือนกัน แต่ว่าเขาเคยอยู่องค์กรใหญ่แล้วก็มาเปิดเองอะไรเงี้ยก็เลยคุยกันง่ายเลย ก็เลยมีกาแฟที่ดีใช้ที่ร้านครับ ครับก็จริงๆแล้วใช้มากเลยนะครับโดยเฉพาะ การทำงานหรือกลุ่มธุรกิจอย่างฟู้ดอย่างเราเนี่ยครับคือตั้งแต่เริ่มเลยเพราะว่าการเรียนแบบเราเนี่ยมันเป็นค่อนข้างเฉพาะทางมันจะไม่เหมือนวิชาอื่นๆนะครับเริ่มตั้งแต่การคัดเลือกวัตถุดิบรู้จัก ประเภทของอาหารประเภทของการทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ การขนส่งโลจิสติกการจัดเก็บ inventory การทำบัญชี marketing ต่างๆนะครับที่วิทยาลัยใช้หมดเลยเพียงแต่ว่าเราเนี่ยจะต้องจับให้ถูกจุดว่าเรามาทำงานแล้วเราเอาวิชาการที่เราเรียนพวกนี้มาใช้ในการทำงานอย่างไรถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเวลาที่เราไปทำงานจริงเนี่ยมันจะทำให้เรานึกภาพออกว่าอันนี้เราเคยเรียนมาในห้องเรียนแล้วอ๋ออันนี้เป็นวิธีการหั่นแบบนี้อ๋อเราหั่นแบบนี้แล้วเราจะถนอมอาหารอย่างไรเราจะเก็บอย่างไรนะครับ ก็ น้องๆทั่วไปเนี่ยมักจะแบบบางที อยากจบออกมาแล้วอยากจะเป็นเจ้านายตัวเองเปิดกิจการตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆผมว่าเราน่าจะไปลองทำงานดูก่อนนะครับอย่างน้อยการลองทำงานเนี่ยเราได้รู้ธุรกิจของคนอื่นหรือเราได้รู้ระบบการทำงานขององค์กรใหญ่ๆว่าเป็นยังไงนะครับแล้วพอมีประสบการณ์ปุ๊บเราค่อยกลับมาใช้กับที่ร้านเราเองนะครับอันนี้เป็นข้อที่ ผมจะแนะนำให้ทุกๆคนนะครับ ครับก็อันนี้เป็นอาหารของที่ร้านนะครับทำไมถึงเป็น4จานนี้เรามักจะประสบปัญหาอย่าเรียกว่าปัญหาดีกว่าเรามักจะไปร้านคาเฟ่แล้วเราจะมักจะไปเจออาหารที่สวยๆ แปลกๆอะไรเงี้ยแต่ว่าบางคนเนี่ยผมรู้สึกว่าไปแล้วเข้าไม่ถึงด้วยคนที่ไม่รู้จักเมนูนั้นนั้นๆก็ตามอะไรเงี้ยอาจจะสั่งยากหรือบางทีมาหน้าตาสวยแต่ว่า รสชาติอาจจะไม่อร่อยผมก็เลย เลือกที่จะ ทำอาหารที่คิดว่าคนรู้จักง่ายแล้วก็รสชาติอร่อยดีกว่าหมายความว่ามาคาเฟ่ครั้งหนึ่งเนี่ยขนมก็ดีกาแฟก็ดีอาหารก็ต้องเด่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันแรกเนี่ยผมใช้ชื่อว่าไก่ทอด My Chef ก็เป็นชื่อเดียวกับร้านเลยนะครับ รสชาติมันก็จะเหมือนไก่เกาหลีหน่อยๆแต่ว่าเราทำให้มันเป็นแป้งบางๆนะครับแล้วก็ คลุกด้วยซอสที่เป็นโคชูจังผสมกับไทยๆให้มันดูเป็นลูกครึ่งทานง่ายๆไม่เลี่ยนมากไม่เค็มมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จานถัดมาก็เป็นสปาเกตตี้นะครับเบคอนพริกแห้งไส้กรอกนะครับก็อันนี้ก็เป็น พาสต้าที่ระดับ al dente นะครับมาผัดให้เป็นสไตล์ไทยๆนะครับก็จะกินง่ายเหมือนกันมีเครื่องเทศเคลือบเส้นด้วยนะครับ แล้วก็พริกแห้งก็จะตัดเลี่ยนได้ เผ็ดๆนะครับส่วนตัวนี้เป็นกะเพราเนื้อที่ เป็นกะเพราเนื้อที่ทำจากเนื้อบด โคขุนนะครับแล้วก็ออสเตรเลียด้วยนะครับ ไข่ดาวเนี่ยก็บอกได้ว่าสุกไม่สุกกะเพรานี่ก็สามารถเลือกได้ว่าเผ็ดไม่เผ็ดนะครับร้านทั่วไปเสิร์ฟกับแตงกวาแต่ผมเลือกที่จะ เสิร์ฟกับผักไฮโดรโปนิกอะไรเงี้ยครับแต่จริงๆแล้วตัวผมเองก็ไม่ทานแตงกวาด้วยนะครับก็เลยเลือกที่จะเสิร์ฟตัวนี้ แล้วก็ มีไก่มีหมูมีเนื้อแล้วก็เลยเลือกที่จะมีซีฟู้ดด้วยนะครับตัวนี้ก็เป็น สเต็กแซลมอนเป็นแบบ steak cut นะครับเอามา grill กับ herb แล้วก็ Himalayan salt อะไรเนี่ยครับ นะครับแล้วก็เสิร์ฟกับผักคอสแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยเป็นสูตรเด็ดของที่บ้านคุณพ่อกินทุกมื้อนะครับก็เลยเลือกที่จะเสิร์ฟกับสเต็กแซลมอนด้วยให้มันดูไทยๆนิดนึงนะครับ อันนี้ก็เป็น4จานหลักๆที่ค่อนข้างขายดีแล้วก็ถ้าใครมาก็แนะนำให้สั่งนะครับ ครับวันนี้ก็จะมาแนะนำขนมของร้าน My Chef Cafe นะครับที่เป็นต้นกำเนิดของร้านนี้นะครับเพราะว่า วันที่ผมออกจากงานประจำเนี่ยผมก็ลองมาทำเค้กออนไลน์ก่อนนะครับโดยได้แรงบันดาลใจจากผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับก็ขอเริ่มที่บลูเบอรี่ชีสพายก่อนนะครับบลูเบอรี่ชีสพายเนี่ยอันนี้ก็เป็นสูตรที่ผมก็ดูหลายๆอย่างเคยทำกินด้วยแล้วก็มารวมๆแล้วก็คัดสรรวัตถุดิบมาครับรสชาติก็จะกลมกล่อมไม่หวานเกินไปไม่เปรี้ยวเกินไปผมทำให้มันรู้สึก ทานได้ทุกคนนะครับถัดมาก็เป็นสตรอเบอรี่ face cream cake นะครับอันนี้ก็เกิดจากไปทานเค้ก เจ้าหนึ่งอร่อยมากอะไรเงี้ยก็เลยบอกให้น้องลองทำดู เราก็ได้เลือกครีมที่ค่อนข้างจะดีเหมือนกันนะครับก็กินกับสตรอเบอรี่ก็หวานกลมกล่อมดีตัวนี้ก็เป็น Basque Burnt Cheesecake นะครับก็เป็นชีสเค้กหน้าไหม้แต่ว่าเราไม่ทำให้ไหม้มากนะครับ ตัวตรงกลางเนี่ยมีความ moist อยู่แล้วก็ ผมได้ผสม ingredient บางอย่างให้รู้สึกเป็น signature ของร้านเราด้วยก็คือผมมีเปลือกมะนาวเลมอนลงไปด้วยนะครับถัดมาเป็นอัลมอนด์บราวนี่นะครับก็เนื้อหนึบหนึบ chewy นะครับ ก็ รสชาติเข้มข้นช็อกโกแลตนะครับ ถัดมาตัวนี้เป็น Black Velvet Cheesecake นะครับก็Black Velvet เนี่ยตอนแรกผมอยากให้น้องลองทำ Red Velvet แต่ว่าพอทำออกมาแล้วสีมันไม่แดงเกินไป ผมก็เลยบอกโอเคงั้น twist เลยให้มันกลายเป็นค้ำข้างค้ำๆเลยแล้วก็เติมพวกโกโก้อะไรลงไปนะครับตรงกลางเนี่ยเป็นซอสของครีมชีสนะครับถัดมาเป็นพุดดิ้งคัสตาร์ดคาราเมลนะครับอันนี้เชฟก็เป็นคนคิดเองเหมือนกันน้องน้องน้องเป็นคนคิดนะครับ ก็เหมาะสำหรับผู้สูงวัยหรือว่าใครที่ชอบ ตัวคาราเมลคัสตาร์ดนะครับก็จะมีขมๆหวานๆครับสุดท้ายเป็น roll ช็อกโกแลตนะครับก็เป็น ช็อกโกแลตเค้ก roll นะครับที่ใส่ครีมช็อกโกแลตตรงกลางแล้วก็เพิ่ม ganache ลงไปด้วยนะครับก็ทั้งหมดนี้ก็จะ มีประจำนะครับที่ร้านแล้วก็จะเป็น ส่วนใหญ่เค้กเนี่ยก็จะเป็นที่ รวมๆทานง่ายกินง่ายเข้าถึงง่ายนะครับส่วนเมนูพิเศษเนี่ยคอยติดตามทางเพจ Facebook เลยนี้ครับว่าจะมีอะไรนะครับผม 5 แก้วนี้เป็นเครื่องดื่มที่ค่อนข้างจะขายดีที่ร้านนะครับ ก็เป็นเครื่องดื่มที่ครบทุกประเภทเลยนะครับ อย่างแก้วแรกเนี่ยเป็นกาแฟผมใช้ชื่อว่า My Chef Cafe นะครับ ก็ ขอโทษครับใช้ชื่อคำว่า My Chef Coffee นะครับ แก้วนี้คือผมเป็นคนชอบกินกาแฟที่รสชาติหอมเข้มข้นหวานมันนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของแก้วนี้ ก็จะ มีวิปครีมเพิ่มเข้าไปเติมกลิ่นวานิลาเข้าไปนะครับ จะเป็นเหมือนคล้ายๆ dessert drink นิดนึงเป็นขนมหวานนะครับ ถัดมาเป็นคาราเมลแมคกิอาโต้นะครับทำไมถึงเอามาชู เพราะว่าคาราเมลที่นี่ทำเองนะครับ ก็ ถ้าเกิดอยากกินก็ต้องมาลองครับว่าคาราเมลที่รสชาติเป็นยังไงครับ ถัดมาเป็นชาเขียวเย็นนะครับ จะเป็นชาเขียวนมนะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะหอมชาไม่หวานเกินไป มีรสเฝื่อนๆของชานิดนึง อันนี้ทานได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ แล้วก็แก้วนี้เป็นสตรอเบอรี่สมูทตี้นะครับ อันนี้กินแล้วก็ feeling fresh มากให้ความสดชื่น ผมเลือกที่จะทำรสชาติให้มันค่อนข้างหวานไปทางไม่เปรี้ยวมากนะครับ ก็คือหวานหวานมากกว่าเปรี้ยวนะครับ ก็กลมกล่อมอร่อยดี แล้วก็สุดท้ายเป็นกาแฟร้อนนะครับ เป็นอเมริกาโน่ร้อนนะครับ ก็ชงออกมาก็จะมี crema แบบนี้นะครับ ทั้งหมดนี้เป็นกาแฟเป็นเครื่องดื่มที่ร้านนะครับ ที่ค่อนข้างขายดีเป็น signature ของร้านครับผม